ถ้าแฟนคุณไม่แคร์หันมากินกาแฟกับผมไหมครับ บาย วัยรุ่นสปปลาว
โอเคเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบข้าพเจ้า บ่าวรถไถเช่นเคยเนาะ แล้วก็มาอยู่ที่ช่องของ บ่าวรถไถเนาะ เออ มื้อนี้เราก็จะ ไปนากันเนาะทุกคน อื้อเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนาะ ขับอันน้องชมพู่ไปนากันเลยวันนี้นะทุกคนนะ เออ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็บ่มีอิหยังหลายนะทุกคน อื้อ ก่อนเราจะไปนะเราก็ต้องหาอุปกรณ์เนาะเพื่อไปนา รถไถเราก็ยังอยู่นาเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไป เบิ่งนาเราเลยวันนี้เนาะเออเราก็เตรียมกระแจไปก่อนเนาะเออกระแจอัน น้องจันไถนะนี่นะทุกคนนะเออก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราก็คือสิไปเราก็ต้องเติมน้ำมันก่อน เนาะเออ ประมาณนั้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ ใส่น้ำมันกันเนาะ เพื่อไว้เพื่อไว้ไว้สต็อกสต็อกเขาเอิ้นว่า โอ้น้ำมันเรายังบ่หลายเลยกล้องน่าจะบ่เห็นนะมันมืดช่วงนี้ เบิ่งเนาะช่วงนี้กำลังแบบฝนยังตกอยู่เลยนะ พี่น้องนะอื้อ ก็แบบบ่มีเฮ็ดคลิปลงนะแบบ เกิดแล้วนะก็เลยว่า จะพาเฮ็ดแบบนี้ไปแล้วล่ะบาดนี้นะเบิดสภาพไปละ โอเคนะทุกคนหลังจากที่ว่าเราใส่น้ำมัน แรมเรียบร้อยเนาะแล้วเราก็จะเดินทางกันเลยเนาะอันนั้นก็คือเด้งดึงของเราเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ทางเข้านาเลยเนาะไป โอ้โห คนหลาย โอ้ฝนตกเนาะ น้ำฝนมันเปื้อนรถเปื้อนรถ ว้าจิงโย โอ้เย็ดเจือกแน่นอน เจือกแน่นอน งานนี้มีเจือกแน่นอน บอกเลยว่า ขี้ตมเต็มเบิดท่อ ท่อเต็มที่ก็เย็ดเย็ดเย็ดเลย อู้ พุ่งบ้าเกือบพุ่งเนาะ โอ้พละพละพละ บ่ไหลว่ะเออบ่ไหลว่ะคนดูบ่ไหลว่ะ โอ้เลยเลยโอ้โห บ่ไหลเด้นี่เลยซื่อๆ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็ได้มาฮอดหน้าที่เรียบร้อยเนาะเออ ล้างตีนกัน โอเคเนาะตอนนี้เบิ่งนะพ่อแม่พี่น้องเออรถไถของเรานะ ก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะเห็นไหมฮะ ควันแบบแตกแตนเลยนะฮะ <laughs> ควันเกิน นะฮะควัน รถไถของเรานะฮะ ควันเกินนะฮะนอนๆนี่นะฮะโอ้ นี่ก็คือนาบรรยากาศอยู่นาเขาเองเนาะเออ ปะโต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  รถไถเขาแปลงนะควันขนาดพ่อแม่พี่น้อง อิอิ ควันเกินนะ ควันเกินไป ว้าว เห็นไหมฮะ มันก็เซาควันแล้วนะตอนนี้นะ ควันกินน้ำมันเครื่องนะฮะโอ้ นี่ฮะคน คือการดำไร่ดำนานะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะฮะก็มาไถนาเรียบร้อยเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี